สวัสดีครับแอบบอกออกแบบกับผม Gapthanavate นะครับ วันนี้จะพาไปดูงานออกแบบตกแต่งภายในของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งใน milan ประเทศ Italy นะครับ ก็มีชื่อว่า Home for Readers นะครับ ออกแบบโดยสตูดิโอ ATOMAA นะครับ Atom เอ เอ นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งสตูดิโอที่ผมก็มีโอกาสได้อีเมลไปพูดคุยทักทาย แล้วก็ขออนุญาตในการที่จะนำเอางานดีไซน์ของเขาเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ งานนี้ก็เป็นงานออกแบบตกแต่งภายในของห้องในอพาร์ตเมนต์ขนาด เก้าสิบห้า ตารางเมตรนะครับ ใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็เป็นอพาร์ตเมนต์ที่เจ้าของเนี่ยเป็นคู่รักสามีภรรยาที่อายุยังน้อยอยู่นะครับ แล้วก็หลงใหลในการอ่านหนังสือมากๆครับ แล้วก็ชอบดูหนัง ชอบฟังเพลง ชอบงานดีไซน์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแปลนกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ตัวแปลนเนี่ยก็เราจะเห็นว่าประตูทางเข้าเนี่ยอยู่ด้านล่างเนอะพอเราเดินเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนซ้ายขวานะครับ ทางซ้ายก็จะเป็นส่วนของรับประทานอาหารกับครัวนะครับ ทางขวาก็จะเป็น living ครับ จาก living เนี่ยลึกเข้าไปด้านบนทางมุมขวาบนเนี่ยนะครับ จะเป็นส่วนของห้องทำงานของเขานะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันมีทางเดินที่เดินจากห้องทำงานนะขวาบนเนี่ยนะครับ เดินมาทางซ้ายบนได้ ซึ่งซ้ายบนก็จะเป็นห้องนอนอ่ะแล้วก็จะเห็นว่ามีห้องน้ำที่มันอยู่ตรงกลางระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่นนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของแปลน ทีนี้พอมาดูเรื่องของงานออกแบบกันบ้างเนี่ยนะครับ พอเราเปิดประตูเข้ามาเนี่ยมุมมองแรกที่เรามองตรงเข้ามาที่เราเห็นเลยเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นเป็น element arch โค้งนะครับอ่าเป็นซุ้มโค้งแบบนี้เลย เขาทำเป็นสีเหลืองนะ แล้วก็ในส่วนของซุ้มโค้งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเป็นชั้นวางหนังสือด้วย โอ้โห วางหนังสือเยอะเลยนะครับ พอเรามองทะลุลึกเข้าไปในซุ้มโค้งเนี่ยก็จะเห็นว่าด้านในมันก็มีชั้นวางหนังสืออีกนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าในส่วนของตัวพื้นที่ชั้นวางเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับส่วนของ living เลยนะครับ เราจะเห็นว่าเขามีการออกแบบเป็นประตูสามบานนะครับ ซึ่งตัวประตูสามบานเนี่ยมันก็เป็นสีเหลืองเหมือนกันกับตัวอาร์ชโค้งนะ คือมันก็เป็นการแบบทำสร้างให้เกิดการรับรู้อย่างหนึ่งแหละ ว่าพอมันเป็นประตูหรือเป็นซุ้มโค้งเนี่ยที่มันมีการเปลี่ยนผ่านเข้าไปได้เนี่ยเขาเลือกใช้เป็นสีเหลืองอ่าทีนี้ประตูสามบานเนี่ยข้อดีก็คือมันสามารถที่จะปิดเพื่อแยกความ private กับ public ได้นะครับ คือพื้นที่ทำงานด้านในเนี่ยผมก็ถือว่ามันเป็นส่วนที่มันมีความ private นะ แล้วก็ส่วน public ส่วนของ living เองเนี่ยเวลามีแขกมาอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราปิดก็สามารถที่จะให้แขกอยู่เฉพาะในพื้นที่บริเวณนี้ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดมันออกเนี่ยครับ มันก็จะทำให้เกิด space ที่มัน flow แล้วก็เชื่อมต่อกันเลยนะครับ แล้วก็เหมือนได้พื้นที่ที่กว้างมากยิ่งขึ้นด้วยแหละครับ ทีนี้ในส่วนของ living เนี่ยเราพลิกกลับมาดูฝั่งที่มันเชื่อมต่อกันด้านข้างเราจะเห็นว่ามีหน้าต่างอยู่แล้วเขาก็ทำเป็นส่วนของ bay window นะครับซึ่งก็ทำเป็นลักษณะของ day bed สามารถจะไปนอนอ่านหนังสือชิลๆตรงนั้นได้เลยนะครับแล้วก็พอพลิกกลับมาอีกฝั่งนึงครับเราจะเห็นว่าเป็นชั้นวางเหล็กแล้วก็มีแผ่นไม้นะครับแล้วก็โอ้วางหนังสือเต็มเลยซึ่งตัวชั้นวางหนังสือเนี่ยก็จะออกแบบให้เป็นโครงเหล็กสีดำนะครับตัดกับไม้สีเข้มเลยนะครับแล้วก็สูงขึ้นไปจนถึงเพดานเลยนะครับ ในห้องนี้เนี่ยก็จะเห็นการใช้สี ผสมผสานกันนะฮะตั้งแต่ตัวส่วนของประตูที่เป็นสีเหลืองนะแล้วก็ส่วนของตรง bay window เนี่ยเออมันก็จะมีการใช้ทั้งสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะครับรวมไปถึงมีการวาง bean bag สีออกส้มๆน้ำตาลไปด้วยนะฮะก็ถือว่าออกแบบมาได้สนุกทีเดียวเลยนะครับตรงนี้ อีกจุดที่อยากจะให้ดูเลยคือส่วนของพื้นครับส่วนพื้นเนี่ยตอนแรกผมมองเผินๆมันก็เป็นสีขาวแล้วก็มีจุดๆผมก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็น terrazzo หรือเปล่าเป็นหินขัดอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าจากที่ได้มีการ สอบถามไปทางอีเมลเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆมันเป็นกระเบื้องครับเป็นกระเบื้องคอนกรีตที่อันนี้เขาออกแบบมาพิเศษเลยก็คือให้ช่างชาว Italy เนี่ยทำมาเฉพาะเลยนะครับแล้วก็มันจะมีกระเบื้องสองแบบแบบนี้ก็คือเป็นแผ่นสีขาวที่มีจุดๆเนี่ยนะฮะก็จะเป็นกระเบื้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็กระเบื้องที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอันนั้นจะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ เราก็จะเห็นว่าวิธีการวางการปูกระเบื้องของเขาเนี่ยไอตัวสีเขียวเนี่ยมันก็จะลักษณะเหมือนอิฐที่มันมีการสลับช่องกันนะนะแล้วก็ทำให้เกิด pattern ไปครับ ซึ่งในส่วนของพื้นที่มีลวดลายตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะกินพื้นที่ค่อนข้างกว้างในห้องนี้เลยนะครับก็ตั้งแต่ส่วนของ living ไปจนถึงพื้นที่ส่วนครัวเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมว่าพอมันไปรวมด้วยกันกับสีของเอ่อประตูสีของพวกตัว bay window ตรงมุมนั้นแล้วเนี่ยนะครับมันก็กลายเป็นมีหลากสีเลยอ่ะเขียวแดงเหลืองแล้วก็มีน้ำเงินด้วยนะเออทำให้ห้องเนี่ยมันดูมีความสนุกสนานมีชีวิตชีวาขึ้นมานะครับ ทีนี้พอจากส่วนของ living ตรงนี้เนี่ยเราขยับเข้าไปดูในส่วนของห้องทำงานบ้างซึ่งเราก็สามารถจะเดินผ่านประตูสามบานนี้เข้าไปนะฮะบานไหนก็ได้นะครับไม่ได้มีเสียงทายว่าเปิดบานไหนแล้วไปเจอใครอะไรแบบนี้นะฮะ พอเปิดเข้าไปเนี่ยโอ้ feeling มันเปลี่ยนเลยฮะส่วนหนึ่งที่มันเปลี่ยนก็เพราะว่าพื้นเนี่ยนะครับจากพื้นที่เป็นกระเบื้องเนี่ยมันกลายเป็นพื้นไม้แล้วเขาก็ปูเป็นแบบก้างปลานะขรึมขึ้นดูมีความแบบจริงจังดู formal มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เราจะเห็นว่าการใช้สีภายในห้องทำงานเนี่ยโอ้น้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ในส่วนของประตูสามบานเนี่ยนะครับพอเราอยู่ในส่วนของ living เนี่ยแล้วเราแบบปิดประตูมันเข้ามาเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าหน้าบานเป็นสีเหลือง แต่พอเราเดินเข้าไปในส่วนของมุมทำงานแล้วเนี่ยนะครับพอเราปิดประตูเนี่ยหน้าบานอีกฝั่งหนึ่งเป็นสีขาวนะ โทนห้องนี้อย่างที่บอกมันก็จะดูจริงจังขึงขังขึ้นมาหน่อยนะฮะจะไม่ได้มีความฉูดฉาดสนุกสนานเท่ากับส่วนของ living ครับ แล้วเราก็จะเห็นส่วนของประตูจาก มุมห้องทำงานนี่นะครับที่เราสามารถจะเดินผ่านไปยังส่วนของห้องนอนได้ ซึ่งประตูตรงนี้เนี่ยเป็นประตูที่เป็นอาร์ชโค้งเลยนะครับ เป็นซุ้มโค้ง ซึ่ง element อาร์ชโค้งเนี่ยนะครับจุดที่น่าสนใจก็คือมันจะมีอยู่ สาม ส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนของมุมทำงานตรงนี้ แล้วก็ประตูทางเข้าห้องนอน แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดแรกสุดที่ผมเล่าให้ฟังเลยก็คือเวลาเราเดินเข้าประตูหลักของอพาร์ตเมนต์นี้เข้ามาเนี่ยปุ๊บเราจะเจอกับอาร์ชโค้งที่เป็นสีเหลืองเลยนะครับ คือเราจะรู้สึกได้ว่าตัวอาร์ชโค้งเนี่ยมันก็ทำหน้าที่ ในการที่เวลาเรามีการเปลี่ยนผ่านระหว่างพื้นที่ส่วนหนึ่งไปยังอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งสำหรับในห้องนี้เนี่ยมันก็เป็นการเปลี่ยนผ่านระหว่างพื้นที่ส่วน Public ไปยังส่วนที่ Private ก็คือส่วนของห้องนอน แล้วก็เป็นเหมือนโถงที่อยู่ตรงกลางระหว่างห้องนอนกับ ตัวห้องทำงานนั่นเองนะครับ พอมันมีเส้นโค้งเข้ามาเนะมันก็ดูจากที่มันดูแข็งๆก็ดูมีความแบบ soft ลงมาหน่อยนะฮะ มาต่อกันที่ห้องครัวกับห้องกินข้าวกันบ้างนะครับสองห้องนี้เนี่ยเราจะเห็นการใช้สีเขียวมากขึ้นครับ ซึ่งมันก็เป็นสีเขียวที่ผมคิดว่าเกิดจากการเชื่อมโยงระหว่างส่วนของพื้นนั่นเองนะ แล้วก็มาแตกสู่ element ส่วนต่างๆ ในห้องครัวแล้วก็ห้องกินข้าวนะครับ แล้วก็พอเข้ามาในห้องกินข้าวเนี่ยครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนของผนังเนี่ยมันจะเป็นวอลเปเปอร์ลายไม้ไผ่เนาะด้านบนและด้านล่างก็คือทำเป็นสีเขียวตลอดแนวเลยนะครับ พื้นของห้องครัวเนี่ยจะเป็นพื้นไม้นะครับ เหมือนกับในส่วนของห้องทำงาน ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะจากห้อง living ที่สีสันสดใสเลย ห้องทำงานที่ค่อนข้างจะขรึมนะห้องครัวเองก็จะเป็นโทนสีเขียวนะครับ อีกมุมหนึ่งของอพาร์ตเมนต์ที่นี่นะครับที่ผมคิดว่าสวยมากๆ แล้วก็มีความเก๋คือห้องน้ำครับ ซึ่งห้องน้ำเองเนี่ยเขามีการเลือกใช้เป็นสีเขียวเข้มครับ ตัดกับสีชมพูพาสเทลครับ คือแบบโอ้คู่สีดีมากๆเลย แล้วก็อีกสีหนึ่งที่มีการนำมาใช้ก็คือสีดำครับ เราจะเห็นการหยอดสีดำไปตาม element ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบกระจก ก๊อกน้ำมือจับ โคมไฟ ส่วนของ shower หรือว่าอ่างอาบน้ำเองเนี่ยนะครับ ตัวก๊อกตัว shower เองก็เป็นสีดำหมดเลยนะครับ แล้วเราจะเห็นว่ามีการทำผนังโค้งมนด้วยนะครับ คือมีการ add curve ความโค้งเข้ามาภายในห้องน้ำนะครับ รวมไปถึงตัวกระจกเองที่ติดผนังเนี่ยนะคะ ก็ลักษณะมันก็จะเป็นเหมือนแคปซูลเลยอ่ะมีความโค้งมน หรือแม้แต่กระทั่งตัวอ่างล้างหน้าเองก็มีการทำเป็นแบบ curve โค้งขึ้นมานะครับ ก็ทำให้ตัวห้องน้ำเนี่ยมันดูเก๋นะ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะเล่าก็คือเรื่องแปลนในส่วนของห้องน้ำนะครับ มันจะเป็นห้องน้ำที่สามารถเข้าได้จากสองทาง ก็คือส่วนของห้องนอน กับส่วนของ living พูดง่ายๆคือเป็นห้องน้ำที่สำหรับแขกก็ใช้ได้ แล้วก็เจ้าของห้องเองก็ใช้ได้นะครับ สมมติว่ามีแขกมาเนี่ยเข้าจากส่วนของ living เนี่ยก็จะเจอกับอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์ แล้วก็จะเจอกับส่วนของ shower ครับ ซึ่ง shower เนี่ยมันทำหน้าที่เป็นเหมือน จุดศูนย์กลางของห้องน้ำนะ แขกเนี่ยคงไม่ได้ใช้หรอกฮะแต่ถ้าสมมุติว่ามีแขกมานอนพักจริงๆเนี่ยก็สามารถจะอาบน้ำตรง shower ได้ ทีนี้ในส่วนของเวลาเราเข้าจากห้องนอนเนี่ยเราจะเห็นว่าพอเราเข้ามาเจออ่างล้างหน้า เจอโถสุขภัณฑ์แล้วก็สามารถจะใช้ shower ที่อยู่ตรงกลางได้ด้วยนะครับหรือจะใช้อ่างอาบน้ำที่อยู่ด้านในก็ได้ ก็ถือว่าตัว shower เนี่ยมันเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางที่ใช้ได้ทั้งคนที่เป็นเจ้าของห้องเองแล้วก็ทั้งแขกที่มาเยี่ยมที่นี่นะครับ คือผมรู้สึกว่าวิธีการวางตำแหน่งของ shower เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับเพราะว่าจริงๆ shower เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มันสูงจากพื้นเนี่ยไปจนถึงฝ้าเพดานเลยและเราสามารถจะทำให้มันเนี่ยมากั้นแบ่งความเป็น Public และ Private ได้นะครับคุณอาจจะทำในส่วนของตัวฉากกั้นหรือประตูบาน ที่มันกั้นส่วน shower เนี่ยให้เป็นทึบหน่อยก็ได้นะก็ทำให้แขกที่เวลาเข้ามาใช้เนี่ยก็ไม่สามารถจะมองเข้ามาเห็นด้านในได้นะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของห้องเนี่ยเขาก็สามารถมาใช้ shower ในการอาบน้ำได้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งมุมเล็กๆที่ผมรู้สึกว่าเออในแง่ของการวางแปลนเนี่ยมันทำได้ลงตัวดีแล้วก็เป็นหนึ่งห้องน้ำที่เป็น Double Access เข้าได้อย่างสองทางเลยนะครับ นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งงานออกแบบนะครับที่เอามาเล่าให้ฟังกันก็คิดว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะปกติก็อาจจะเล่าเป็นบ้านหลังใหญ่ๆอันนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์ผมคิดว่ามีหลายคนที่ก็อยากจะเห็นไอเดียในการตกแต่ง small space หรือพื้นที่เล็กๆบ้างนะครับก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะ เห็นงานออกแบบตกแต่งแบบไหนก็สามารถแชร์มาได้ในคอมเมนต์นะครับวันนี้ผม Gapthanavate ไปก่อนนะครับเจอกันได้ใหม่ อี พี หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งช่อง Gapthanavate ด้วยนะครับไปแล้วครับ